เช้านี้ 7 โมง นิดๆครับ เราก็รีบลงมากินข้าวเช้าที่โรงแรม แล้วเดี๋ยวเราจะออกทัวร์กันที่หมู่เกาะอ่างทอง เขาจะมีรถมารับนะครับ เขาแจ้งเวลา 7:15 ถึง 7:30 วันนี้ก็เดี๋ยวรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวเขามารับครับ รถมารับแล้วครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวเดินทางกัน เราก็จะไปที่ท่าเรือ หน้าทอน นี่ตอนนี้เราก็ 8:30 เราก็มาถึงที่ท่าเรือแล้ว เราก็เดี๋ยวรอขึ้นเรือครับ วันนี้ท้องฟ้า ก็หม่นๆนะ แต่ยังดีที่แบบว่า ไม่ครึ้มไม่แบบมีเมฆฝน แต่ก็หวังว่าจะไม่มีนะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆ เดินเล่นสนุกๆหน่อยครับ เฮ้ย เราขึ้นมาบนเรือแล้ว เรือเขาก็มี3ชั้นนะ มีด้านล่าง ตรงนี้เราอยู่ชั้น2 แล้วก็ชั้นบนไว้สำหรับแบบพื้นที่เปิดโล่ง ก็มีคนไปนอนอาบแดดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ทานอะไรมา เขาก็มีอาหารเช้าแบบเบาๆให้
สวัสดีค่ะ
นี่สำหรับคนเมาเรือเขาก็มียาแก้เมาเรือให้ด้วยนะ เรือเราก็แล่นออกมาแล้วครับ ตอนนี้ 8:40
สวัสดีครับลูกค้า17ครับผม เรือเบอร์17นะครับ เวลาขึ้นลงเรือนะครับ
ตอนนี้เรือก็แล่นออกมาจากหาดหน้าทอนที่สมุยแล้วนะ เขาบอกใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง45นาทีจะไปถึงเกาะแรกของเราคือ เกาะวัวตาหลับนั่นเองครับ เป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ตอนนี้เราก็นั่งเรือยาวๆครับ ใครที่เมาเรืออย่าลืมกินยาแก้เมาเรือมานะ เพราะว่าเรือมันค่อนข้างโคลงเคงอยู่เหมือนกัน
นั่งเรือโต้ลมเย็นๆก็ชวนง่วงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครมีอาการเมาเรือก็งีบไปก็ดีครับ ช่วยได้เยอะเลย เรือแล่นออกมาพักใหญ่ๆ วิวที่เห็นเนี่ยก็เป็นผืนน้ำท้องทะเล แล้วก็เริ่มเห็นเกาะแก่งบ้าง ไกด์ก็มาให้ข้อมูลและแนะนำการเที่ยวให้กับเรา
This is the beach we are going, and this is the first island we are going in the morning.
นี่จากตรงนี้เราก็จะเห็นชายหาดที่เราจะไปนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนู้นบนยอดเขา นู้น เราจะขึ้นไปชมวิวกันครับ นี่เรามาถึงแล้วเกาะวัวตาหลับ เดี๋ยวเราต้องจอดเรือแล้วก็ นั่งเรือหางยาวเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันไม่มีท่าเรือเหมือนที่เกาะสมุย
พอเรือจอดเนี่ยก็ถ่ายนักท่องเที่ยวลงเรือลำเล็ก เพื่อที่จะไปจอดขึ้นเกาะวัวตาหลับกัน ใกล้ๆเองครับ ไม่ไกล นั่งเรือประมาณ 3 นาทีก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับเรา นั่งเรือมาถึงแล้ว แล้วก็ เดินบนทางที่แบบว่า โยกเยกมาก นี่มาถึงแล้วนี่ป้ายอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง นี่บรรยากาศบนเกาะก็ดีนะ เขามีเต็นท์มีอะไรแคมปิ้งด้วยสำหรับคนที่จะ ไม่อยู่ยาว คือมานอนพักคืนหนึ่งอะไรเงี้ยก็มาได้ มีบริเวณชายหาดให้เล่นน้ำนี่ มีห้องน้ำร้านอาหาร แล้วก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ สะดวกสบายดีเดี๋ยวเรา ทำธุระเตรียมตัวก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ เดินขึ้นไปชมวิวที่จุดชมวิว
นึกว่าแต่ปลาเหมือนตอนอนุบาลนะพี่อื้อว่ะเราเป็นปลาเหมือนปลาตอนอนุบาล
นี่เป็นแคมป์ของเราเป็นเกาะ
แต่ของพี่ทันน่ารักพี่บอยเอามาให้ได้นะ มัน
อ่ะไหนคะ
มันจะมีที่ทะเลในค่ะที่เกาะที่เป็นยุบเข้าไปอ่ะ
อ๋อ
ใช่มันจะมีพี่เลยไปบอกว่ามาเซ็นลายเซ็นรูปปลาวาฬค่ะ
อุ้ยสวย
ค่างแว่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> ไหนโชว์ โชว์ นี่ดูลายเซ็นสวยด้วยนะ นี่ครับเราจะเดินขึ้นไปชมตรงนี้ จุดชมวิว ผาจันจรัสนี่เองนี่ ไป นี่ดูเส้นทางมันก็เป็น ทางเดินเทรลแบบบันไดขั้นบันได เมื่อกี้ป้ายเขาบอกว่าระหว่างทาง ก็จะมี ค่างแว่นนะแล้วก็อาจจะมีลิงอะไรเงี้ยเขาก็พยายามบอกว่า ห้ามให้อาหารสัตว์อะไรเงี้ย โอ้ ร้อนแล้วเนี่ยเดินมาประมาณ2 นาทีเอง นี่ จุดพักที่1แล้ว100 เมตร เดินมา5 นาทีเองเป็นไงฟิตไหม ไปดูวิวจุดที่1กัน
Ci siamo spostati perché pensavamo appunto di andare in un'altra spiaggia così per provare. E abbiamo chiesto se ci
จุดชมวิวที่1นี้มองลงไปเนี่ยก็จะเห็นวิวชายหาดที่เราขึ้นเกาะมาเนี่ยแหละครับ ก็พักกันพอหายเหนื่อยก็เดินกันต่อกับเส้นทางที่เป็นบันไดแบบยาวๆเลย แล้วก็แต่ละขั้นเนี่ยสูงเอาการเลย บอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยมาก
ทางเดินบอกได้เลยครับว่า ชันแล้วก็ มันก้าวสูงมากอะ เหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วก็ทางที่ดี ใส่เป็นพวกผ้าใบรัดส้นมาก็จะดีครับ อันนี้เราลากแตะยาวๆเลย <sighs> ถึงแล้วจุดที่2ข้างหน้า โอ้ วิวมันก็สูงขึ้นนะ มันก็เริ่มสวยแล้ว จะเหนื่อย ฟังเสียงหายใจสิ นี่เพิ่ง200 เมตรเองอะ
Yeah, that's what I was saying, like New York specifically though.
New York, the Finger Lakes is quite pretty actually.
เดินกันต่อครับ ไป ยังจุดที่3ทางเหมือนเดิมเลย บันไดแบบ อย่างชัน ตอนนี้ก็ เริ่มมีกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นเดินสวนลงมาแล้ว ขาสั่นแล้วเนี่ย จุดพักที่3ครับ โอ้ ตรงนี้เป็นศาลา ตรงนี้เป็นทางแยกครับ จุดที่4ต้องไปทางนี้ ส่วนผาจันจรัสขึ้นทางนี้ครับ นี่ ไปผาจันจรัสก่อนดีกว่า ค่อยเดินลงมาจุดที่4ไปครับ พักครับ ระหว่างทาง ดูสภาพ เสื้อนี่คือเปียกชุ่มเหงื่อไปหมดแล้วอะ โหดูทาง เราเดินขึ้นมานี่ก็ เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วเหมือนกันนะ โอ้ น่าจะใกล้ถึงแล้วข้างหน้าประมาณ100 กว่าเมตร
I leave it in
While doing it.
Not too much, just enough.
จุดที่5ครับ ตรงนี้วิวสวยมาก ดู เห็นหมู่เกาะข้างหลัง แต่มันยังไม่สุดนะ ต้องขึ้นไปอีกข้างบนป้ายบอก 50 เมตร ไปครับ เหลืออีก 50 เมตร ไปต่อให้สุด
Ne viens pas avec les petites, bébé.
Non.
Faudra les porter.
Non, mais pas.
ถึงแล้วในที่สุด จุดชมวิวผาจันจรัส โอ้ วิวดีนะแต่เหนื่อยมากเลยอะ เราว่ามันเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยนะ นี่ขนาดฟ้ามันครึ้มๆแบบเหมือนจะฝนตกเลยถ้าฟ้ามันสีฟ้าเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกัน ดูเราจะสามารถเห็น หมู่เกาะน้อยใหญ่ นี่สมชื่อเมืองร้อยเกาะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ผืนน้ำทะเลเนี่ยสีเขียวมรกตครับ ตอนนี้เรา ได้เวลาแล้วเที่ยงกว่าแล้วไกด์ก็มา เรียกลงแล้ว ไกด์ก็ดีนะครับเขาก็มาช่วยเราถ่ายรูปให้ มีจุดถ่ายรูปมีอะไรช่วยเราถ่ายสบายเลยครับ ไปตอนนี้เราก็ เร่งฝีเท้าในการเดินลง แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นหินอย่างเงี้ยดูสิ
เราก็เดินมุ่งหน้าลงกลับด้านล่างกันละครับ ระหว่างทางเนี่ยเราก็เห็นน้องๆค่างแว่นถิ่นใต้ อยู่ด้วยกันหลายตัวเลยบนต้นไม้ กิจกรรมยามว่างเนี่ยก็หาเห็บให้กัน บางตัวเนี่ยนอนซะแบบอย่างชิลเลย
ขาลงเราเห็นค่างแว่นด้วยก็เลยแวะดู <laughs> ลงมาถึงด้านล่างแล้วครับโอ้โห เที่ยงครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นกลับไปที่เรือแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันครับบนเรือ แล้วก็ เรือก็จะขับไปต่ออีกที่เกาะหนึ่ง โอ้โหตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยฝนรินลงมาแล้ว นี่สำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะ เขาก็มีบริเวณให้เล่นน้ำ snorkeling หรือจะพายคายักตรงนี้ แต่เราไม่มีเวลาแล้วต้องรีบกลับขึ้นเรือครับตอนนี้หิวข้าวด้วย Let's go
กับข้าวบนเรือเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ มีไก่ทอด มัสมั่นไก่ ผัดเปรี้ยวหวาน แล้วก็แกงจืด ระหว่างที่เรานั่งทานกันเนี่ย เรือก็จะแล่นแบบเบาๆ เคลื่อนตัวไปยังเกาะที่2ของเรากัน ระหว่างทางเราก็จะสังเกตเห็นนักท่องเที่ยวพายเรือคายักกัน ชมความงดงามของภูเขาหินรอบๆเกาะ ดูท่าทางเนี่ยก็สนุกดีเหมือนกัน แต่ก็แอบเมื่อยแขนแทน เรือแล่นไปนานครับ ก็มาถึงกันที่เกาะแม่เกาะ และเช่นเดิมเราก็ต้องเปลี่ยนลงเรือลำเล็กเพื่อไปขึ้นเกาะนั่นเอง
อันเมื่อกี้ธรรมดาครับ อันนี้ชันกว่าอย่างนี้เลย เหมือนเดินขึ้นต้นมะพร้าวครับ This one is more steep. It's like look like a coconut tree we walk up. Look like that. 2:30 for kayaks. Thank you for your attention. And between the rock over there,
มาถึงกันที่เกาะที่2ครับ เกาะนี้ก็คือเราจะไปชมทะเลในหรือบูรากูนนั่นเอง ซึ่งทางขึ้นนี้ก็แสนจะชัน แต่ว่า ระยะทางมันไม่ไกลครับ เขาบอกประมาณ 150 เมตรเท่านั้น ไปปีนกันต่อ
Please, when you are right here looking for the tree.
เราเดินขึ้นมาแค่ ไม่ถึง10 นาทีครับก็ถึงแล้วทะเลใน หอบเหนื่อยเหมือนเดิม ดูอยู่ข้างหลัง สีเขียวนะ มันก็เป็นทะเลที่ เหมือนกับด้านล่างอะตรงภูเขามันมีถ้ำทะลุน้ำทะเลก็เลยแบบเข้ามาด้านใน ตรงนี้มันก็เลยเหมือนเป็นอ่างเป็นลากูนนะครับ น้ำทะเลกักอยู่ ก็สวยงามครับ เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง นี่ตรงนี้คือวิวทะเลใน โอ้สวยงาม เนี่ยมันมีภูเขากั้นตรงนี้ใช่ปะด้านนู้นก็คือทะเลนอก อันนี้ ทะเลนอก ส่วนอันนี้ทะเลใน โอ้สีน้ำสวยมากอะ แต่ว่าบริเวณข้างในเนี้ยลงเล่นน้ำไม่ได้นะ เดินได้แค่ลงไปชมวิวใกล้ๆ
วิวด้านบนเนี่ยก็สวยมากๆเลยล่ะครับ มองออกไปด้านนอกก็จะเห็นทะเล และก็เกาะน้อยใหญ่มากมาย ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นลากูนที่มีน้ำสีสวยมากๆ
นี่ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินลงไปที่ ทะเลใน เราจะไปชม วิวที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆกับทะเลใน แต่ว่ามันไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะ
แล้วเมื่อกี้ตอนที่มันขึ้นเขาลูกแรกอ่ะมึง speed มากเลยนะ
ก็ค่อยๆเดินไปครับ จริงๆถ้าใครไม่เดินลงมาตรงนี้ก็กลับทางเดิมก็ได้ที่เราขึ้นมา ดูทางเดินลงครับ โอ้โห โคตรชัน ชันโคตรๆแต่ลงไปไม่ไกลนะครับ ประมาณ 80 เมตรตามป้ายที่เขียน ไปชมวิวกัน นี่ตรงนี้ก็เป็นวิวทะเลในที่อยู่ด้านล่าง มันก็มีอีกจุดหนึ่งนะ ลงไปข้างล่างกว่านี้อีก นี่เราดูวิวตรงนี้ก่อน โอ้เมื่อกี้มันเป็นมุม top ใช่ไหมอันนี้มันเป็นมุมแบบกลางๆ ก็สวยไปอีกแบบครับ ดูบันไดทางลงไป <laughs> ทะเลในชั้นล่างสุดคือแบบว่าชันมากอะเหมือนปีนบันไดลิงเลย ค่อยๆลงนะ นี่ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่บริเวณระดับเดียวกับ บูลากูนแล้ว นี่ ทางลงมาชันมากเหมือนกันนะ แต่ก็ดูวิวน้ำสีเขียวสดใส ลมเย็นดีครับ แต่มันไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะ เขาไม่อนุญาตให้ลงไปเล่นน้ำครับ ก็ได้แต่ชมวิวตรงนี้แหละ ก็สวยดีครับ
น้ำใสแจ๋วมองเห็นหอยเม่นด้วย แล้วก็มีฝูงปลาด้วยนะ เราก็อยู่ชมวิวพักเหนื่อยไปในตัว จากแป๊บนึงเนี่ยเราก็เดินกลับกัน
นี่เป็นทางลับมุดเข้ามา นี่ดูตรงนี้เป็นหน้าผาหินสองฝั่ง วิวสวยมาก โอ้ไม่งั้นเราต้องเดินอ้อมที่เดินไต่ข้างบน ตรงนี้ทางออกคือจุดวัดไซส์มากเบาๆกันนะ นี่ดูคนผอมครับที่จะบอกได้โอ้นี่สำหรับเพื่อนๆที่จองแพ็กเกจแบบคายักกิ้งก็จะเริ่มคายักตั้งแต่ตรงนี้นะ ไปที่เราผ่านมาที่เป็นหาดอะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีครับ ส่วนเราไม่ได้จองแพ็กเกจที่เป็นคายักมา เดี๋ยวก็นั่งเล่นเล่นอาจจะเล่นน้ำนั่งชิลบนนี้รอเวลาครับ นี่สำหรับคนที่ไม่ได้จองแบบคายักมาครับ ก็จะนั่งเล่นนั่งชิลเล่นน้ำ snorkeling แถวชายหาดเนี่ยครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3นิดๆครับ ก็ได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นเรือ โอ้จบทริปครับวันนี้ เดี๋ยวนั่งเรือกลับที่สมุย ยาวๆเราก็กลับขึ้นเรือครับ เดี๋ยวก็ไปรับอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาคายัก แล้วเราค่อยมุ่งหน้ากลับที่เกาะสมุยครับ ก็เป็นจบทริปของ one day trip หมู่เกาะอ่างทอง ก็ประมาณนี้แหละครับ ค่าทัวร์เรามาประมาณไม่ประมาณเลยเรามา 900 บาทครับสำหรับคนไทยแล้วก็มีค่าเข้าอุทยานแห่งชาติ 40 บาท
จบทริปแล้วล่ะครับ เราก็นั่งเรือกลับกันยาวๆ คลื่นลมก็พอมี เรือเนี่ยก็ค่อนข้างโคลงเคลงเลย แล้วเราเนี่ยก็มาขึ้นกันที่ท่าเรือหน้าทอน จากนั้นก็มีรถตู้ไปส่งเรากลับถึงโรงแรมเลย
6:50ครับ เกือบทุ่มหนึ่งใช้เวลาจากท่าเรือมาถึงโรงแรมเรา เกือบชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันนะ ช่วงเย็นๆวันหยุดนี่ที่สมุยรถติดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บบนห้องพักแล้วก็ พักผ่อน ดีกว่าครับ วันนี้ก็คงไม่ได้ทำอะไรแล้วสำหรับวันนี้นะครับ
Let the wind carry my name through the fire, through the rain. Every moment, every sign burns like embers in my mind.